โอ้ทริปแรกเลยอะแต่ทริปแรกหลังจากโควิดหยุดกันยาวแล้วก็แคมป์เก็บเต็นท์โยนอยู่ในที่เก็บของอยู่ในชั้นวางนะครับ อันนี้ออกมาครั้งแรกเลยแต่ครั้งนี้ มาที่เก่าที่เคยมาคือละลานตาตอนนั้นมาทำรีวิวให้เขาอันนี้ก็มาเองก็อยากมาเว้ยบรรยากาศดีมีหลายๆอย่างทำเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะสถานที่ไม่ว่าจะหญ้าที่ปูที่ต้นไม้ต้นไม้ที่ลงนะครับแล้วก็มาคราวนี้มันปลายฝนน้ำเต็มเลยตอนนี้ก็จะมีทั้งกลางเต็นท์ผมนอนรถแคมป์นะก็มันน่าจะสบายลองบ้างลองบ้างก็เอามาเรียบร้อยเอามาพร้อมหมดฮะมีทุกอย่างเผื่อให้ใครหลายๆคนนะครับดูแล้วก็อยากจะตามมาหรือว่าอยากจะกางเต็นท์ก็ช่วงนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เช็คอุปกรณ์ได้เลยขาดเหลืออะไรก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมเจอฝนด้วยนะครับมากางเต็นท์สนุกไหมลูก
สนุกค่ะแต่ว่ามันแต่ว่าแต่ว่าถือว่ามันยังไม่เริ่มนะ
ส สบายไหมสบายไหมครับ ไม่เริ่มอ่ะได้เริ่มกินแล้วเนี่ย
ยังไม่เริ่มที่จะมีแบบว่าคุณปทุมราชอาร์ตปทุมราชมาไง
แล้ววันนี้หนูว่าหนูนอนสบายไหม
สบายเนี่ย
สบายยังไงนอนที่ไหนเขาเรียกเขาเรียกอะไร
เขาเรียกแบบว่าอืมอืมบ้านรถบ้านค่ะรถบ้าน
มีกี่เตียง
ก็มีสองเตียงค่ะ แล้วก็เตียงใหญ่ด้วย
มีแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกทีวี
มีทีวีใช่ แต่ว่ายังไม่ได้สมัคร
เรียก แต่ที่สำคัญนี่คืออาหารจากสปอนเซอร์เรานะครับ
หืม
อย่างแรกก็คืออะไรนะเป็ดย่างหนังกรอบแล้วก็ซี่โครงหมูย่างจากดอนเมืองร้านอะไรนะเอามาเอามามอบให้ก่อนที่จะออกเป็ดย่างดอนเมืองหนังกรอบป้าขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ของหมูทอดของอ่าคุณแม่ของปอนช็อตป้าขวัญอ่ะตบมือตบมือให้ปอนช็อตหน่อยค่ะแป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 ะ
Thank you
thank you
ขอบคุณแทนคุณแม่ด้วยนะครับ
อร่อยมากเลยกินมากี่ชิ้นแล้ว
หลายชิ้นแล้ว แต่ว่าอยากได้นี้อีกอ่ะ
ครั้งนี้ขออนุญาตชาวชาวแคมป์นะผมโคตรขี้เกียจลำบากเลยฮะผมว่าเอาสบายวันนี้นอนแอร์มีห้องน้ำมีเฟอร์นิเจอร์มีร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆฮะเดินเลยฮะจริงๆแถวนี้ก็เยอะแล้วก็ช่วงนี้หน้าน้ำเลยน้ำเพียบวันนี้มาวันธรรมดาไม่มีคนก็คาเฟ่ดีกว่า
เอาอเมริกาโน่ไม่น้ำตาลก่อน แล้วก็ มันเป็นเนินแล้วก็เป็นทางเดินวน
จะได้ครบนะครับ อ่า หลายๆคนที่ดูผมบางทีก็ อาจจะไม่ใช่คนที่ค่อยกางเต็นท์เท่าไหร่ อ่า โดยเฉพาะการกางเต็นท์ฤดูฝนที่มันมีฝนนะ เต็นท์อย่างแรกเต็นท์ที่มีขนาดค่อนข้างต้องมีขนาดที่พอเหมาะ แล้วก็กันฝนอะไรได้หน่อย ผ้าที่มันกันน้ำหน่อย การเคลือบสารอะไรเนี่ยครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เต็นท์รถถังเนี่ยหนึ่งสองอันเนี่ยสองอันเนี่ย กันน้ำได้ครับ แล้วก็กัน กันแสงสว่างนิดนึงสำหรับคนนอนตื่นสายๆนี่สำคัญครับ ตะเกียงคนชอบตะเกียงก็แล้วแต่สไตล์ นี่ก็แบบไทยๆหน่อย บรรยากาศสุดยอดนะ ริมน้ำ โอ้โหที่มันไซส์เรือรถถังแล้วเนี่ยไฟฟ้าก็มีนะครับแต่ว่าอยากใช้ตะเกียง ปลั๊ก
ไม่ได้ครับ มันไม่มีเสน่ห์
เตรียมปงเตรียมปลั๊กมาเผื่อสำรองสำหรับความสบายเพิ่มเติม
นี่
พกความสบายมาจากบ้านครับ พัฒนาการมีตลอด จากเตียงอะไรนะจากที่นอนปิกนิก
จากจากที่นอนแบบเป่าลม
อ่าที่นอนปิกนิกแล้วก็มาผ้าปูแล้วก็คราวนี้มาเตียงเตียงแบบว่าเหมือนนอนอยู่บ้านเลยอันนี้ Bestway เนี่ย Bestway เตียงลมเลย อันนี้เหมือนนอนอยู่บ้านจริงๆครับ ต่อให้คุณจะดิ้นจะทำอะไรบนเตียงไม่มีเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์ไม่มีครับอันนี้ อันนี้ของดีเลยครับ ไม่มีครับซับแรงหมด ผมต้องขอพูดนะครับวงการการกางเต็นท์หรือแคมป์เนี่ยมันเป็นวงการที่เราจะเห็นพัฒนาการของมนุษย์เร็วที่สุดนะครับ คุณเชื่อไหม ปกติการพัฒนาการของมนุษยชาติเนี่ยใช้เวลาเป็น หมื่นปีพันปีร้อยปีกว่าจะปรับเปลี่ยนแต่วงการแคมป์เร็วมากบางคนแรกเริ่มด้วยเต็นท์ สามร้อยบาทบิ๊กซีเต็นท์โลตัสอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าเต็นท์อะไรที่ไม่เน้นบอกเฮ้ยเราไม่เน้นเราเน้น ไม่เน้นสบายเราเน้นแคมปิ้งต้องลำบากเสื่อ เสื่อผืนหนึ่ง เตาถ่านแค่นั้นครับบอกแคมปิ้งสักพัก ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่ง มาแล้วครับเต็นท์เริ่มเป็นเต็นท์ของห้าง เคชัวอะไรนะดีแคทลอนมาครับเก้าอี้หมอนที่นอน tarp และพัฒนาการมาอีกครับก็เริ่มมาแบบเริ่มหรูฮะ เห็นไหมเห็นไหมฮะวิวัฒนาการของมนุษย์นี่ก้าวกระโดดเร็วมากตอนนี้หรูชิบหายติดหรูมากครับ ตัวอย่างอย่างตัวอย่างท่านนี้ครับเห็นชัดเจนเลยครับ
ตัวอย่าง
หัวจุดตีนอ่าแก้ว ไฟ อ่าทุกอย่างนะครับตะเกียงกระติกน้ำเนี่ย ดูเก้าอี้เก้าอี้ครับเอาหมด
ชั่วข้ามคืนหนึ่งนะเนี่ย
เฮ้ยช่วย
ที่นอนดูอ่าอย่างอย่างเนี้ยที่นั่งอยู่เป็นเก้าอี้ยี่ห้อดัง แก้วที่หยิบใช้แก้วธรรมดาไม่ได้ครับต้องเป็นแก้วเก็บความเย็น ไฟส่องสว่างนี่คุณจะมากาไก่ไม่ได้ กาไก่ไฟ ฉุกเฉินไม่ได้ก็ต้องมี มีแสงนวล ไฟห้อย ที่ผมรู้จักเขาตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้เลยนะครับคำพูดเขาก็ไม่ใช่อย่างนี้ด้วย เก้าอี้ที่มีโอกาสได้มารองตูดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นที่มีแบรนด์หน่อยมีความตึงความหรูในตัวที่นอนเช่นกันนะก่อนบอกว่าผมไม่สนหรอกแค่เสื่อผมก็นอนได้ ตอนนี้
เน้นเน้นง่ายเน้นง่าย
อันนี้เน้น หมอนก็ เนเจอร์ไฮแบบเป่าลมแน่นเปี้ยที่นอนนี่ครับเบสเวย์ สุดๆโคตรนอนเหมือนบ้านเลยครับเบสเวย์นี่สุดยอด
ปิ้งแล้วบอกว่ายังไงก็ได้นี่แสดงว่าคุณยังไม่ได้เข้าสู่การแคมปิ้งยังยัง
ยังยังไม่ยังไม่ถึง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 
ใครบอกว่าแคมปิ้งง่ายๆนะ
ยังยังใช่ใครบอกง่ายๆใช้อะไรก็ได้แสดงว่าคุณยังไม่ได้จริงเรานอนอะไรก็ได้แหละอ่าแต่ว่ามันก็เหมือนสะสมไปอะ
ยังไม่ถึงยังไม่ อ่า อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ก่อนจะมาที่นี่ที่นี่นะร้านลานตานี่นะครับพี่โม่ผู้บริหาร บอกว่ามาให้มาเดี๋ยวจะเอามีของให้กินคือแกงส้ม ผมก็เอ๊ะมันจะขนาดนั้นเลยอ่ะ
แกงส้มนี่แบบแน่นอน
อืม แกงส้มรสชาติแบบใต้เลย แกงแกงส้มแกงแกงตอนแรกพูดแกงแกงแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้ม โอ้โหพูดยากว่ะแกงส้ม
ไม่ปลื้อไม่ปลื้อ
อีกอีกทีนะอะไรนะ
แกงแกง
โอ้โหพอแล้ว
แกงแกงส้ม
แกงแกงส้ม
อ่าได้อยู่ได้อยู่เฮียได้อยู่
เอ้ยเฮียพูดเหมือนกัน
ส้มแท้ฮะ
แกงส้ม แกงส้ม
มาเอานี่ไม่เอาอะไรมาเลยเนี่ยมาเอามาแต่
ไม่เอามาอย่างกระติกน้ำอ่ะ
กระติกน้ำยังไม่เอามาเลยครับเอาของที่นี่เลย แถมมีเนี่ยยกเตามาให้ด้วย ยกเตามาให้ปิ้งด้วยบอกจะมีอะไรมาให้ย่าง
อันนี้หน่อไม้ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ละลานตาครับ ละลานตามาร์เก็ต ไม่เคยปอกหน่อไม้เหมือนกันลองดูครับเคยเออเคยอ้อยเคยเฉือนอยู่
ไม่ใช่มันเหมือนไม่ใช่หน่อไม้แล้วเนี่ย
เออ
รอยโห รอรอ
สดกว่านี้ก็ต้องเอ่อเข้าป่าเลยครับ แต่นี่คือ อยู่แค่อะไรใกล้ก็คว้าเอา
มันไม่ได้เอามาจากบ้าน
แต่จัดอยู่นะ
เปิดเพลงแจ๊สกินลาบเหนือ
จัดจัด
แอนหน่อไม้ เออาร์เออาร์ก็จะฉีดน้ำมันจะบ้าเหรอ
ปอนบอกว่าเดี๋ยวให้กูติดจุดจุดตะเกียงก่อนได้ไหมแล้วค่อยใช้
เอาถ่านออก แล้วมันจะติดอะไร มันต้องเอาถ่านออกก่อน
กูไม่ได้จุดตะเกียงไอ้ปอน
ต้องจุดฟืนก่อน
อ๋อพี่ว่าอีกรีบจุดตะเกียงก่อนเดี๋ยวหมดแล้วก็ก่อน
เฮ้ยเด็กไม่เคยก่อฟืนนี่หว่า จุดฟืนก่อนจากเล็กไปใหญ่แล้วค่อยเอาถ่านลงรอบๆ
อ๋อ
เออ ให้มันติดก่อนใช้ก็ต้องถุงมือมืออาชีพ อันนี้เรียกชาบูหรือเปล่า หมูไก่กุ้ง
ไปสองเก้าเก้า
ผัก หน้าตาดีครับ
เฮ้ยกูเจอมึงซื้อกูด้วย
ไฟยังไม่ร้อน